เรียกได้ว่าปั่นป่วนรายวันจริงๆสำหรับกัมพูชา โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา ทหารเขมรและผู้ใหญ่ในพื้นที่กัมพูชา ก็เกมประชาชนเขาเข้ามาป่วนที่ชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว โดยขณะนี้ในวันที่ 28 สิงหาคม 2568 มีเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ทั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ อาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น หรืออสบ ตำรวจ และกำลังทหารจากกองกำลังบุรพา ได้สนธิกำลังร่วมกันตั้งจุดตรวจเข้มงวด สาเหตุเกิดจากได้รับรายงานว่าจะมีแก๊งน้ำไม่อาบ และกันจอมพลัง พร้อมทั้งกลุ่มแฟนคลับ และผู้ติดตามจำนวนมาก เดินทางเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งเป็นจุดพิพาทชายแดนที่ชาวบ้านและมวลชนไทยยังคงรวมตัวแสดงพลังปกป้องผืนแผ่นดินไทย หวั่นว่าทั้งสองฝั่งจะเกิดการปะทะกัน น่าสนใจว่าทุกสายตาถูกดึงดูดไปที่บ้านหนองจาน แต่ชายแดนอีกจุดกลับถูกทหารเขมรสร้างบังเกอร์ประชิดชายแดนไทย มีแค่รั้วลวดหนามเส้นเล็กๆของไทยคั่นไว้ โดยล่าสุดในวันที่ 28 สิงหาคม 2568 ทางด้านเพจมังกรซ่อนตัวได้โพสต์คลิป โดยอ้างว่าเป็นบังเกอร์ของทหารเขมรสร้างประชิดลวดหนามของไทย แต่ไม่ได้มีเพียงแค่บังเกอร์เท่านั้นที่น่าเป็นห่วง ทางด้านเพจ Army Military Force ก็ยังได้ลงภาพสไนเปอร์เขมรแอบส่องเข้ามาในฝั่งไทย เชื่อว่าอย่างน้อยๆ ก็คงจะมีการสอดแนมอย่างแน่นอน ไหนจะเป็นการขยับตัวของ BHQ ที่โพสต์รูปตัวเองในกลุ่มข่าวสารของกัมพูชาพร้อมแคปชั่นว่า ดวลกันสักรอบอีกไหม ซัดกันซึ่งหน้า ไม่เอาลอบกัดนะเสียม แต่ที่แน่ๆในขณะนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทหารเขมรหรอกที่ขยับตัวทีทางฝั่งทหารไทยก็ขยับเช่นกัน แค่ไม่มาโพสต์บอกอวดในโลกโซเชียล ยิ่งทางด้านกองทัพประกาศไฟเขียวให้สามารถตอบโต้ได้เลย หากพบว่าทหารกัมพูชาลอบเข้ามาในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการลอบวางระเบิด หรือสอดแนม งานนี้บอกเลย พี่ๆชุดดำไม่ปล่อยให้เสียโอกาสแน่นอน ลองแอบเข้ามาเดี๋ยวจะได้รู้กัน ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ